รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนเข้านอน ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วิธีการทานปลาสดเพื่อสุขภาพทานอย่างไรเลือกปลาสดอย่างไรคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะส่วนช่วงคุยกับหมอไอเรื้อรังอาการแบบไหนถึงเรียกว่าไอเรื้อรังสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างหากปล่อยไว้มีผลอย่างไรต่อร่างกายติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
สนับสนุนโดยเซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง กินยังไง ถึงจะทำให้หลับสบาย เราจะต้อง กินสารที่มีพวกวิตามินเกลือแร่โปรตีนโดยเฉพาะแมกนีเซียมและกลางวันจะต้องถูกแสงแดดด้วยนอกจากกินสิ่งดีๆแล้วเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับ ในห้องนอนจะต้องไม่มีแสงพยายามปิดไฟมืดนะฮะแล้วอย่ามีเสียง ก็ต้องฝึกสมาธิสวดมนต์ฟังเพลงผ่อนคลายนะฮะแล้วตรงวันก็ออกกำลังกายด้วย บางคนทำไปแล้วก็ยังไม่หลับ ผมมาสืบถามดูแล้วก็พบว่าผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งเนี่ย ได้กินอาหารที่ไม่ดีเข้าไปแล้วทำให้นอนไม่หลับ อันแรกเลยที่ผมบอกเลยว่าห้ามกินก่อน นอนเลยนะครับช่วงเย็นก็คือเรื่องชากาแฟมีคาเฟอีนแล้วกลุ่มที่2ที่มีคาเฟอีนอยู่นึกว่าช็อกโกแลตกินแล้วจะทำให้หลับสบายปรากฏว่าในช็อกโกแลตมีความหวานและมีคาเฟอีนอยู่กินก็นอนไม่หลับด้วย2กลุ่มแล้วครับ กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ ต้องระวังหน่อยคือรสเผ็ดเผ็ดมากๆกินเขาแล้วมวนท้องปวดท้อง กรดไหลย้อนบางทีท้องเสียด้วยอาเจียนก็ไม่ควรกินอาหารเผ็ดๆตอนเย็นนะอันที่3อันที่4เลยคือกลุ่มที่มีมะเขือเทศ โดยเฉพาะตอนเย็นนี้ไม่ควรกินสลัดที่ใส่มะเขือเทศเพราะว่ามันมีกรดอยู่สูงมากตัวกรดนี้มันก็จะไประคายเคืองโดยเฉพาะพวกที่กินยาละลายริ่มเลือดก็จะทำให้มวนท้องปวดท้องนะครับมะเขือนี่ควรหลีกเลี่ยงในช่วง ก่อนนอนนะที่5ก็คือแป้งและของมันๆนะ เพราะแป้งกับของมันๆนี่มันจะทำให้ตื่น แล้วมันจะร้อนโดยเฉพาะพิซซ่าเนี่ยมันมี พวกชีสมีเนยเครื่องเทศเยอะมากทำให้ตื่นตัวอาหารพิซซ่านี่เป็นของที่ไม่ควรกินตอนเย็นนะครับกลุ่มสุดท้ายเลยคือผลไม้รสเปรี้ยวทั้งหลายเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยง เพราะตัววิตามินซีและก็สารที่อยู่ในส้มในมะนาวตอนเย็นเนี่ย มันจะขับปัสสาวะก็ทำให้ท่านต้องตื่นนอนมาปัสสาวะเรื่อยๆแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นข้อห้ามแบบสุดๆนะฮะยังพอกินได้แต่อย่าเยอะสำหรับบางคนทำทุกอย่างแล้วยังนอนไม่หลับแสดงว่าจิตใจท่านว้าวุ่น ยังคิดหน้าคิดหลังคิดอะไรไปเรื่อย ถ้าจะทำให้หายว้าวุ่น ก็ต้องฝึกการผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยเอามือวางข้างตัวอย่างนี้ครับ แล้วบอกว่าให้ปลายนิ้วมือเนี่ย หนักที่สุดมันก็จะวางลงไปมาถึงข้อมือหนักที่สุดวางลงไปต้นแขนวางลงไปไปจนถึงไหล่ที่ปลายนิ้วเท้าขึ้นมาอีกแล้วก็วางไว้แล้วก็มาที่ลำตัวที่ศีรษะบอกว่าหนักทั้งตัวแล้วก็วางไว้นอนในท่าที่สบายๆแล้วถ้าเรามีคู่นอนเป็นเพื่อนเราเนี่ย เราก็ใช้วิธีการสัมผัสตัวกันเบาๆมันจะมีออกซิโตซินหลั่งด้วยอันนี้เป็นสารวิเศษที่ช่วยนอกจากเซโรโทนินทำให้หลับแล้วออกซิโตซินสารความเข้าใจความรักความเมตตาการให้ก็จะทำให้เราผ่อนคลายได้ด้วย แล้วสุดท้ายก็คือต้องออกกำลังกายทุกวันต้องให้เหงื่อออก อันนี้สุดยอดของยานอนหลับเพราะว่าร่างกายจะผ่อนคลายก็ขอให้ทุกท่าน ถือปฏิบัติเพื่อจะได้มีคุณภาพชีวิตในวันต่อๆไปร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดี จะทำให้เราสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มากแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือไม่แก่เกินวัยหน้าตาจะไม่แก่ ถ้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิวพีมายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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 คิวพีมาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
คิวพี
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาดูเทคนิคของการเลือกปลาที่สำคัญการทานปลาอย่างไรให้ได้ประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากตอนนี้อยู่กับคุณหมอพรเทพแล้วค่ะนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะนอกจากเราจะทานปลาให้ได้ประโยชน์แล้วอยากรู้ก่อนเลยอย่างแรกทำไมเราต้องทานปลา
ครับคืออย่างนี้ปลานี่มันเป็นแหล่งโปรตีนนะ
ค่ะ
แล้วบ้านเราเนี่ยเมืองเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าว
เป็นคำพูด
เป็นคำสมัยกรุงสุโขทัยนะ
แล้วก็นึกถึงเมืองไทยเลย
ครับใช่เพราะว่าเราเป็นแม่น้ำสี่สายมาเจอกัน
ค่ะ
ในแม่น้ำแต่ละสายมันก็จะมีปลาอยู่ชุกชุม ในหน้าน้ำหลากปลามันก็ถูกกระจายจากแหล่งน้ำไปอยู่ตาม
อืม
ท้องไร่ท้องนาทุ่ง พอน้ำเหือดแห้งก็เราก็จับปลากันจึงเป็นแหล่งอารยธรรมใหญ่คืออารยธรรมของลุ่มเจ้าพระยานะ
ค่ะ
อารยธรรมตั้งแต่จีนมาถึง ไทยลาว
ค่ะ
มาถึงเขมรและเวียดนามเนี่ยก็เป็นอารยธรรมของปลาของลุ่มแม่น้ำโขง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นในอดีตคนในลุ่มน้ำสองลุ่มน้ำนี่จึงมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
นี้ในลุ่มเจ้าพระยาเราก็มีปลาหลายตัวนะ
ค่ะ
อย่างเช่นปลาช่อนเนี่ย
นี่ฝั่งนี้เลยค่ะคุณหมอ
ปลาช่อนปลาดุก
ค่ะ
แล้วนี่คือปลานิลซึ่งเป็นปลาที่ผมว่านะอันนี้ต้องขอบคุณกษัตริย์จักรพรรดิญี่ปุ่น องค์ปัจจุบันเนี่ยที่ตอนที่เป็นมงกุฎราชกุมารเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้นำมาปลานิลมาถวายมาไม่มากมาหนึ่งคอนเทนเนอร์เพื่อให้ท่านได้ชิมท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยท่านก็มีรับสั่งว่าถ้าเอาปลานี่มาให้ฉันน่ะฉันกินแล้วมันก็หมดไป
ค่ะได้เสวย อืม
ฉันอยากจะได้ปลาเล็กๆที่ไม่ตายนะแล้วเอามาเลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็จะได้ขยายพันธุ์ให้คนไทยได้กินทั้งประเทศเลย
อืม
กษัตริย์ตอนนั้นเป็นราชองค์รัชทายาทก็ส่งปลานิลมาให้เราเป็น สายพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
เข้ามาเพาะเลี้ยงจนเราสามารถเพาะปลานิลได้เองในประเทศไทย
อืม
นี่เป็นปลานิลนะฮะแล้วขณะนี้ปลานิลนี่กลายเป็นปลาที่ราคาถูกเลี้ยงง่าย
ค่ะ หาทานง่ายด้วยค่ะ
หาทานง่าย แล้วเป็นปลาหลักเลย
ทำได้หลายเมนูด้วยนะคุณหมอ
นายไม่รู้เลยไม่น่าเชื่อเนื้อก็เยอะ
ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะคุณหมอ
อร่อย อันนี้เป็นปลากระพง แต่เราเก่งมากคนไทยเนี่ยเอาปลากระพงขาวเนี่ยมาเพาะเลี้ยงได้เพาะเลี้ยงคือเพาะตัวละอ่อน
อ๋อ
เราก็เลี้ยงในปลา น้ำกร่อย
คือมีการทดลองมีการวิจัยแล้วก็เพาะพันธุ์
แล้วนี่อันนี้เป็นปลากระพงขาวแต่สีดำเพราะว่ามาเลี้ยงในน้ำกร่อยก็เลยผิวมันเป็นสีนี้
อืม ก็เหมือนว่าลดเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของน้ำต่างๆใช่ไหมคะคุณหมอให้มันได้อยู่ในสภาพน้ำและปรับตัวได้
ใช่ แล้วเลี้ยงได้ง่ายฮะ
ค่ะอืม
แล้วโอ้โหมันเอาปลากระพงขาวนี่เนื้อมันไม่ยุ่ยยุ่ยนะแล้วก็สดสดนะรสชาติหวานหอมสุดๆเลยเนื้อมันขาวจริงๆเปิดผิวมันก็ขาว
แล้วเป็นเสน่ห์ของเขา
แล้วสุดท้ายคือปลาทู
ปลาท
อันนี้เป็นตัวอย่างนะให้เห็นว่ามีปลาไม่มีเกล็ดตัวหนึ่ง
ู ค่ะ
แล้วก็มีปลามีเกล็ดที่เหลือ4จริงๆแล้วทางการแพทย์เรามีความเชื่ออย่าง มั่นว่า กินปลาแล้วจะไม่เป็นโรคหัวใจ
อืม
คือมันมี พวกวิตามิน B1 B2 ไนอาซินมันช่วยเผาผลาญไขมันเผาผลาญโปรตีน แล้วเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตก็ทำให้ไม่อ้วน
ค่ะนี่เขาเลยบอกว่าทานปลาไม่อ้วน
คุณผู้หญิงนี่ ไม่อ้วนเพราะว่า
เป็นเมนูสุขภาพ
สุขภาพเลย
ค่ะ
ในปลามันมีแคลเซียม
อืม
มีฟอสฟอรัส
ค่ะ
แล้วมีธาตุเหล็กอยู่พร้อมที่จะสร้างกระดูก
อืม
คนที่กินปลาเยอะๆแต่เด็กเนี่ยจะไม่ต่ำเตี้ยนะมันจะสูง
ค่ะ
ได้แคลเซียมสร้างกระดูกอาหารเหล่านี้เนี่ย มันมีคุณค่ามากแล้ว ทำให้ปลอดโรคเยอะแยะเลย
อืม
เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีชั้นเยี่ยม
ค่ะ
ไม่มีไขมันนะไขมันที่มีก็เป็นไขมันโอเมก้า
มีประโยชน์
3ไล โอเลนิกและโอเมก้า3นะ
ค่ะ
ช่วยลดการดูดซึมไขมันลดไตรกลีเซอไรด์เพิ่มการเผาผลาญ
อืม
ไขมันแล้วก็มีวิตามิน A B B1 B2 แล้วก็ไนอาซินช่วยเผาผลาญหมดเลย
ค่ะ
นี่ลดน้ำหนักด้วยแล้วลดคอเลสเตอรอลลด เส้นเลือดอุดตันในสมองในหัวใจนะ
อืม
แล้วก็ยังมีธาตุแคลเซียมธาตุเหล็กธาตุฟอสฟอรัสสร้างกระดูกด้วย
ดีจังเลยคุณหมอ
แล้วถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ย ปลาทะเล
ค่ะคุณหมอยังไง
ไอโอดีน
ไอโอดีนอ๋อเรื่องของการขาดไอโอดีนก็ป้องกันได้
อ๋อ ป้องกันได้
เด็กๆทานได้เนี่ยปลาทูง่ายๆเลยกับเมนูง่าย
ใช่ใช่ เวลาเราไปซื้อปลาเนี่ย
ๆนั่นสิคะคุณหมอเรามีเทคนิคยังไงทางไง
เราต้องเลือกให้ผมก็จะ ยอมมือเปื้อนหน่อยนะ
ก็คือไปสัมผัสเหรอ
เราก็จะต้องไปกดมาหน่อย
คือกดดูผิวสัมผัสเขา
<laughs> แล้วก็ มันเด้งขึ้นมาใช่ไหม
อา
ถ้ามันกดแล้วมันบุ๋มมันจะเน่าแล้ว <laughs> กดแล้วมันคืนมาหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
กดแล้วมันคืนมาแล้วเนี่ยคืนมา
แสดงว่าสดสดอยู่ค่ะ
มันคืนมา เนี่ยหนังหย่อนถึงหย่อนก็ยังคืนมา
ค่ะ
แต่ในนี่มันสดอยู่นะ
อืม
อันนี้คือปลาสดก็คือหนึ่งเนื้อมันจะต้องเด้งดึงนะกดแล้วมันไม่นิ่มยุบไปเลย
ค่ะ ยังแน่นๆอยู่
ยังคืนมา
อาค่ะ
คืนมาแล้ว อันนี้ที่หนึ่งเลยนะอันที่สองดูตามัน
สังเกตตาของปลาแต่ละประเภทก็จะมีข้อแตกต่างนะคุณหมอ
ตาของปลานะ ปกติถ้าเป็นปลาสดเนี่ยไม่แช่มานานเนี่ยตามันจะเต็มตามันจะเต็ม
เต็ม อืม
อย่างนี้ยังเต็มอยู่นะไม่บุ๋มลงไปมันขึ้นมาจากน้ำนานแล้วแช่แข็งนานเนี่ย
ค่ะ
ตาหลุดหายไปเลย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยปลาช่อนเนี่ยตายังเต็มอยู่เลยนะ
ค่ะ
อย่างแต่ว่าเริ่มจะบุ๋มลงแล้ว
เริ่มแล้ว
ถ้าเราเลือกเนี่ยนะมันบุ๋มเนี่ยนะขั้นต่อไป เราก็ต้องดูว่าอย่าให้เลือดออกในตานะ
เลือดออกในตาหมายถึงว่าเหมือนเป็นเลือดคลั่งเหรอคะคุณหมอ
มันตามันเลือดออกมาข้างมาแตกมันตายนานแล้ว
เออค่ะ
แล้วผมก็จะ แงะเหงือกมันมาดู
ค่ะ
ถ้าเราแง้มมันมาดูเนี่ยโอ้มันแดงเลย
โอ้โฮสดค่ะสด
แดงเลยนะ ท่านเราดูนะฮะนี่ตรงนี้แดงสด
ๆค่ะ
ถ้ามันดำค้ำเนี่ยอันนี้เริ่มไม่ค่อยดีและปลาช่อนนี่เหมือนกันเดี๋ยวดูแง้มดูหน่อยเนี่ยโอ้นี่แดงแดงแจ๊ดเลยนะแสดงว่า
อืม ค่ะ ยังสดอยู่
เลือดในตัวเขาเนี่ย มันยังสด
ค่ะ
ถ้าแดงแจ๊ดเลยแสดงว่ามันก่อนที่เจ้าเขาจะมาฟีดมันยังไม่ตายเลย
อืม
นะ
คุณหมอนี่คือเป็นเทคนิคการเลือกแล้วอยากถามคุณหมอเพิ่มหน่อยระหว่างปลาที่อาจจะสดมากกับอาจจะไม่ค่อยสดแล้วความแตกต่างมันยังไงประโยชน์ยังมีเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ คือถ้ามันเริ่ม กดแล้วมันบุ๋มไปโปรตีนมันสลายตัวละ
อ๋อเหรอคะ
มันเริ่มจะมีกลิ่นเน่าแล้วดมดู
อา
ถ้ามันมีคาวปลาเนี่ยไม่เป็นไรแต่มีกลิ่นเน่าเลย
เออ ถ้าเป็นกลิ่นตุๆค่ะ
ตุไม่ได้ละพวกนั้นนี่ปลามันตายมานานนะ
อืม คืออรรถรสของการทานก็จะหายไปด้วยเนาะคุณหมอเนาะ
คือมันจะโปรตีนมันจะหายไปนะแล้วก็มันจะเหม็นเน่าอ่ะเหม็นคาว
อืม ไม่อร่อย
สุดๆเลย
ค่ะ
แต่ปลาบางอย่างมันจะมีคาวอย่างปลาช่อนมันมีคาวแน่
มีกลิ่นของเขาอืม
แต่ปลากระพงคาวน้อย
ค่ะ
ปลาดุกก็คาวเยอะกลิ่นคาวธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องดมดูนะถ้าไม่กินพวกฟอร์มาลีนเนี่ยโอ้โหแย่ละ
อืม
รู้จักฟอร์มาลีนไหมมันแสบหูจมูก
ฟอร์มาลินนี่ คือแช่ให้เขาบางที
แช่เพื่อให้ไม่เน่า
อืม
ซึ่งเราก็จะกินเข้าไปแล้วโดนสารยาฆ่าแมลงนี่ไม่ไหว
ค่ะ คุณหมอคะช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะในการทานปลาอย่างไรให้มีประโยชน์แล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพค่ะ
ก็คือเราควรจะกินปลาสดนะดูให้ดีเลือกให้ดีเลือกให้ถูกแล้วก็กินปลาสดกินปลาที่สุกอย่าไปกินปลาสุกๆดิบๆแล้วก็ปลาทุกชนิดมีประโยชน์หมดนะ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปเลือกว่าปลาอะไรขอให้เรากินแล้วอย่าแพงเกินไปนักไม่ต้องไปกินปลาดิบราคาตั้งหลายพันบาท
อืม
โดยที่ ไม่สุกด้วยนะแล้วเหม็นคาวด้วยนะเราเลือกให้ถูกต้องเลือกที่ตาเลือกที่หนังให้อย่ากดอย่าให้นิ่มหดหายนะดูที่เหงือกแล้วก็ดูที่กลิ่นแล้วก็ดูที่ชนิดปลาถ้าให้ดีก็คือดูปลาที่ว่ายมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ได้ประโยชน์ของเรื่องของการทานปลาสดใหม่เพื่อสุขภาพนะคะก็ฝากเทคนิคจากคุณหมอพรเทพให้คุณผู้ชมนะคะตอนนี้อาจจะกำลังคิดเมนูอยู่ฟังรายการเสร็จแล้วอ่ะวันนี้เป็นเมนูปลาหน่อยจะได้เสริมสุขภาพแล้วก็เสริมโปรตีนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรักรีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของอาการไอเรื้อรังค่ะ ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะคำว่าไอเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่สบายเราก็คือมีอาการไอได้
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือคุณหมอที่จะคุยวันนี้คือไอเรื้อรัง มันแตกต่างจากการที่ไม่สบายแล้วมีอาการไอยังไงคะคุณหมอ
ครับ คือปกติถ้าคนเราเป็นหวัดไม่สบายใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีน้ำมูกเจ็บคอไอเนี่ย ปกติหายภายใน1อาทิตย์อยู่แล้ว
ใช่ มันก็จะมาเป็นแพ็กเกจเลยก็คือว่าไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแพ็กเกจของเขา
ใช่ครับ อ่า ก็จะหายภายในอาทิตย์ไม่เกิน10วันหรอกครับ
ค่ะ
แต่คำว่าเรื้อรังเนี่ย เช่นสัก2อาทิตย์
2อาทิตย์
3อาทิตย์ เดือนหนึ่งขึ้นไป
ค่ะ
ก็ยังไอคอกแคกคอกแคกอยู่ตลอด
อ
อันืนี้ครับ
ม
เราจะได้มาชวนกันมาฟังซิว่ามันน่าจะมีโรคอะไรที่เราต้องค้นหาบ้าง
ก็เหมือนว่าจะมาสังเกตกันเนาะคุณหมอเนาะคือการไอถ้าสมมุติอย่างที่คุณหมอบอกถ้าเป็นเดือนนี้มันก็รู้สึกว่ารบกวนการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะ ก็ถามว่าเป็นอะไรได้บ้าง จริงๆอาการไอเนี่ยทุกคนก็คิดว่าก็คงมาจากเกี่ยวกับหลอดลม เกี่ยวกับปอดถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้อยากจะเน้นว่านอกเหนือจากหลอดลมที่ว่าแล้วปอดอาจจะไม่ดีแล้ว
อืม
มันอาจจะมาจากไซนัสก็ได้
อ๋อคนที่เป็นไซนัสก็สามารถ
ใช่ครับ
ไอเรื้อรังได้
ไซนัสนี่รู้จักกันใช่ไหมครับ
อาค่ะคุณหมอ
นะก็คือมันก็จะมี
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันมีอยู่หลายจุดอะนะ
ค่ะ
งั้นถ้ามันบวมขึ้นมานะ มันก็ไหล มันก็ออกมาไม่ได้นะ มันก็ไหลลงไปที่ในช่องคออยู่ดี
อืม ค่ะ
นะครับ ไม่ออกทางจมูกก็ไหลลงคอ
อืม
มันเชื่อมกัน
ค่ะ
นะครับ แต่บางคน บริเวณที่ของกระเพาะมีกรดออกมา ที่เรียกว่ากรดไหลย้อน
อืม
นะมันย้อนขึ้นมาทางหลอดอาหาร
อ๋อ ค่ะ
กรดที่ว่ามันก็มาระคายเคืองตรงบริเวณแถวแถวตรง ที่ใกล้ๆกล่องเสียงเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีอาการของระคายคอ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ไอ
อื
ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ม
ไอเรื้อรังอาจจะมาจากส่วนบนก็ได้ที่ไหลลงมา
ค่ะ เออ
ส่วนล่างย้อนขึ้นมา
ก็ได้เหมือนกัน
หรือเป็นของปอดและหลอดลมตัวมันเองก็ได้ครับ
อืม ค่ะแต่คนที่จะไอเรื้อรังหรือว่ามีอาการไอเรื้อรังอาจจะไม่ได้ไอรุนแรงหรือไอเหมือนเป็นคนไม่สบายใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ แต่มันน่ารำคาญมากกว่าใช่ครับ
มันก็แบบ <coughs> หรือว่ามีอาการแบบต่อเนื่อง
ใช่ครับ
อืม
สมมติตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับถ้าตื่นเช้ามาแล้วก็ไอทุกเช้าเลยเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องสันนิษฐานว่าหนึ่งอากาศใช่ไหมอาจจะอากาศจากอะไรนอนไม่ได้ห่มผ้าอะไรตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อา อืม
อาจจะเป็นอาการของภูมิแพ้ก็ได้
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเข้าข่ายก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าคนไหนคัดจมูกอยู่เรื้อรังเป็นมานานๆนะครับแล้วก็ น้ำมูกเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบปวดดั้งจมูกปวดบริเวณหน้าผากบ่อยๆเนี่ย
อืม ตรงนี้ ค่ะ
ก็ต้องนึกถึงไซนัสถ้ามีอาการของโรคกระเพาะกินอาหารแล้วมักจะแน่นท้อง
อืม
ปวดแสบหรือบางทีนอนราบแล้วมันก็จะมีแน่นๆจุกขึ้นมาที่คอบ่อย
ค่ะ
หรือบางทีเรอแล้วดีขึ้นอันนี้ก็ต้องนึกถึงอาการของกรดไหลย้อน
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้าคนไหนที่ไอเรื้อรังมาแล้วก็มีด้วยไอมีปนเลือดออกมา รู้สึกมีไข้หนาวหนาวร้อนร้อน
ค่ะ
เบื่ออาหารแล้วก็มีไข้ตอนเย็นๆอะไรเงี้ย
ถ้ามีอาการร่วมแบบนี้
ให้นึกถึงวัณโรค
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
มัน
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถสำรวจตัวเองเบื้องต้นได้นะครับ
ร้ายแรง ค่ะ
นะคือเราอยากให้ทุกคนมีองค์ความรู้แล้วก็รู้จักตัวเองเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่กับตัวเองไปเจอคุณหมอเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียว
เออ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอไม่มีทางซักได้ทั้งหมดไม่มีการถามได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอาการ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอเรื้อรังอันที่ละอันหลังสุดเนี่ยวัณโรคเนี่ย
วัณโรคอืม
เป็นอะไรที่คนไทยต้องรู้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ ทำไมคะคุณหมอ
มันเจอในประเทศไทยสูงมากๆนะครับ
อืมมันเป็นโรคติดต่อ
ใช่ครับเป็นโรคติดต่อจากเชื้อแบคทีเรียซึ่งเจอในประเทศไทยสูงมากไปอยู่เมืองนอกไม่มีใครเป็นโรคนี้หรอกครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอ อืม ค่ะ
นะมันเป็นอาจจะด้วยภูมิอากาศใช่ไหม
อืมสภาพอากาศ
สภาพอากาศของเราเนี่ยมันทำให้เชื้อเติบโตได้ง่ายนะครับแล้วก็
อืม
ทั้งที่เราพยายามปลูกฝีกันแล้วเนาะ
ค่ะคุณหมอใช่ใช่ใช่ค่ะปลูกฝี
ใช่ไหมได้ยินใช่ไหมแรกเกิดมาเด็กทุกคนปลูกฝีที่เรียกว่าป้องกันโรคไอ้ BCG วัคซีน BCG เนี่ยครับ
อืม
คือป้องกันในเชื้อวัณโรคแล้วแต่วันหนึ่งภูมิมันก็ตกลงเมื่อตกลงมันก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อเพิ่มนะครับรับเชื้อเพิ่มมาเพราะฉะนั้นก็ถ้าไอเรื้อรังมีไข้ต่ำๆเบื่ออาหารเหงื่อแตกบ่อยๆแล้วก็ไอปนเลือดเมื่อไหร่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะไม่ต้องครบทุกข้อนะ เอาสัก2ข้ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถ้าไอแล้วมีเลือดปนนี่ก็ต้องไปหาหมอแล้วนะ <chuckles> ไม่ต้อง
ไปแล้วไม่ต้องรอให้ครบว่าต้องมีไข้
เบื่ออาหาร <chuckles>
อะไรอีกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะต้องรีบเพราะว่าอันหลังเนี่ยวัณโรคเนี่ยถ้ารักษาแล้วหายขาดได้
อื
นะครับแต่ถ้าไม่รักษาอันตรายมากนะครับมันจะทำให้กินเนื้อปอดไปปอดจะเสียไปได้แล้วก็อาจจะทำให้ระบบการหายใจล้มเหลวได้ครับ
มค่ะ อื ม เสียชีวิตได้เลยแล้วที่สำคัญเป็นโรคติดต่อถ้าสมมุติว่าเราไม่รักษาคนที่อยู่
ครับ ติดต่อ อยู่ในบ้าน
ในบ้านหรือว่าเวลาเราไปทำงานหรืออะไรก็ตามถ้าเราออกไปใช้ชีวิตโรคนี้ก็แพร่กระจายได้เหมือนกันนะคะคุณหมอเรื่องของการไอเรื้อรังอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามหรือเป็นเรื่องที่เอ๊ะต้องกังวลมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ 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 ครับไอเรื้อรังเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าถ้ามีอาการแล้ว2อาทิตย์แล้วต้องไปพบแพทย์นะย้ำนะครับข้อที่1ไอไม่หาย2อาทิตย์ยังไงก็ต้องไปพบแพทย์
อืม ค่ะ
เพราะจะได้รู้ว่าอย่างน้อยมันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วนะครับยกเว้นคนที่แกล้งไอนะครับ
แกล้งไอมีด้วยเหรอคะคุณหมอ <laughs>
นะ ก็ <coughs> อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ครับ
หรือว่าแกะกระแอมแต่มันเหมือนไออย่างงี้ก็มีเออ
นะแต่ถ้าเราไม่ได้แกล้งไอนะ
ค่ะ <chuckles>
2อาทิตย์ขึ้นไปต้องไปพบคุณหมอเลยนะครับย้ำนะตัวเลข 2สัปดาห์นะครับต้องไปพบคุณหมอแล้วก็เล่าอาการที่เรามีนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวจะไปเจออะไรนะครับเพราะเท่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้
อืม อืม
4-5 โรครักษาได้หมดครับ
ค่ะ ก็คือเป็นเทคนิคแล้วก็ข้อแนะนำจากคุณหมอที่คุณผู้ชมเองจะได้คัดกรองตัวเองในเบื้องต้นและที่สำคัญจะได้สังเกตอาการคนในครอบครัวด้วยเพราะทุกวันนี้เป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันหลายหลายช่วงอายุหลายช่วงวัยโดยเฉพาะเด็กคุณหมออยากให้คุณหมอฝากถึงเด็กหน่อยค่ะถ้าสมมุติว่าคือเด็กเขาจะไอเหมือนเราทั่วๆไปหรือวิธีการสังเกตอาการอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยหรือว่า
ใช่ครับ
ถ้าสังเกตรู้สึกว่าลูกเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามีอาการผิดปกติเรื่องของการไอ
ของเด็กอะครับเนื่องจากเขาอาจจะบอกกับเราไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่เนาะ
อืม อาค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดคนเลี้ยงดูก็คอยดูแล้วกันว่ากินอะไรเข้าไปหรืออยู่ในสภาพยังไงแล้วไอเช่น
อืมค่ะ
กินน้ำเย็นทีไรไอกินนมทีไรไอหรือนอนทีไรไอนะแล้วไอมีน้ำมูกไหมนะครับอาเจียนไหมนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
เวลาเด็กไอเนี่ยบางทีอาเจียนออกมาด้วยเพราะว่าเรื่องของหูรูดมันยังคุมไม่ได้
ค่ะ
ไอแรงเบ่งมันก็ออกอาเจียนออกมาเนี่ยบางคนยังนึกไม่ออกว่าเป็นจากไอก็คิดว่าโอ้สงสัยอาหารไม่ดีก็เลยถึงได้อาเจียนออกมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบางทีไอก็ทำให้อาเจียนออกมาต้นเหตุก็ต้องรักษาที่ไอนะครับ
อืม อาค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เด็กบางคนเขาร้องไห้ไปด้วยเขาก็เหมือนอ้วกไปด้วยหรือรู้สึกว่าทั้งไอทั้งร้องไห้คือบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องสังเกตใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ นะ ใช่ครับสังเกตแล้วก็ไม่ต้องตกใจครับเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขาไอเนี่ยเราจะดูได้เลยว่าถ้ารุนแรงเมื่อไหร่เด็กเขาจะหอบ
อืม อื
นะหน้าอกบุ๋มบ้างหรือหายใจเร็วแรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะสังเกต ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะร้องงอแงเพราะเขาจะไม่สบายตัวนะครับอันนี้คือถ้าในกรณีที่เป็นเด็กนะก็ต้องช่วยกันสังเกตครับ
ค่ะ ค่ะก็ย้ำนะคะถ้าสมมุติว่า2อาทิตย์แล้วยังไอต่อเนื่องอยู่ให้รีบไปพบคุณหมอแล้วก็จะได้คำแนะนำดีๆมารักษาตัวเองให้หายนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด